ตาย
เอ้ยกดวางกดไงวะ
<laughs> ตูม
ศัตรูกำลังขึ้นรถถัง
เฮ้ย ACP วะเชี่ย โดนทุกโอ้โหโดนทุกเม็ดกูบอกเลย
บ้าหน้าตายยิงรถถังขนาดนี้เลย
มัน damage ได้หมดอะพวก
มึงหล่อนเฮียอะไรเนี่ยรถถังเพื่อนมึงไอ้ชิบหาย
แตกสาม
พี่ผมหายิงไม่ได้ผมหายิงไม่ได้
โอเคพี่กำลังถอยหลังไป
ทำไมผมโอ้โห
อันนี้ฆ่าเราไม่ได้
เกิดบีเกิดบีเกิดบีด่วนๆเกิดบีด่วน
มาฝั่งขวา
ขวา
ขวาขวาขวา
เอาแล้วเฮ้ยขวานี่ต้องเอารถถังเลย
เฮ้ยจุดเบียร์
อยู่ไกลเลยอ่ะ
ไกลเกินเฮียไกลเกินเดี๋ยวขับรถจิ๊บไป
เฮ้ยผมก็จะขับเดี๋ยวผมขับไปจุดไอ้นี่นะพี่ไอ้ผมขอขับ
จุดไหน ไปเร็ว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 
ไปขวาใช่ไหมพี่ไปจุดบีไปจุดบี
จุดดีจุดดีจุดดี
เลี้ยวลาก่อนเดี๋ยวผมไปจอดแล้วผมยึดเองนะพี่ขี่ฮอไปเลย
ดีด่วนเลยดีด่วนเลย ได้
หรือฮอยังไม่สปาว
ยังต้องยึดก่อนมันถึงจะสบาย
เฮ้ยโอ้โหรถถังด้านหลังถือ
ใช่ใช่
เชี่ยรถถังพวกมึงเอา
โอเคไปเนเวอร์
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวพี่ซับต่อ
พี่ไอรอเลยพี่ไอเฝ้ารอเดี๋ยวผมไปจุดนั่นจุด A
ได้เลยเดี๋ยวไปช่วย
ผมไปอยู่จุด A นะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยยิงรถถังคันเขียวก่อนแม่งปั่นแล้วตอนนี้มันปั่นแล้ว
ไม่เดี๋ยวผมจะไปยิงซีผมจะไปติดตั้ง C5 เองผมจะไปติดตั้ง C5
จัดไป
ตอนนี้รถอ้าวรถถังมันติดรถถังมันติดพี่
<laughs> ติดเหลี่ยมซิกไอ้สัตว์ ตาย
เอ้ยกดวางกดไงวะ
<laughs> ตูมไม่น่าจะเฝ้าฐานใช่ไหมเนี่ย
กดวางซีไฟวางไง
กดเลขห้า
กดคลิกซ้ายอะกดคลิกซ้าย
คลิกซ้ายธรรมดาแหละคลิกธรรมดาแต่ต้องไปใกล้ๆหน่อย
กดเลขห้ากดคลิกซ้าย พอจะกดระเบิดกดคลิกขวา
โอเครับทราบ
ไม่ได้ละพี่ไอ้ผมต้องเปลี่ยนรถจะระเบิดแล้ว ถ้าเกมนี้ขับรถก็ขับพอมันมีแอนิเมชันมันดูขับง่ายแบบขับแบบ
ขับดีมาก
แอนิเมชันค้างขับแอนิเมชันค้างนี่ดูไม่ออกเลยมันขับยังไง
<laughs>
เอาละผมไปหลังจุด A ละตอนนี้
มีคนอยู่จุด A หนึ่งคนนี่ยิงเลย ตู้ม
มาแล้ว
ยึด A ยึด A ยึด A
นี่ผมจอดเอา
โอเค
ไม่จอดละ
ได้ละได้ละได้ละเหลือจุด C
ไป C เราเกมไว้แล้วเราต้องเอาช็อตเด็ดไป
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยป้อมปืนไม่ทันแดก
ช็อตแบบ
เฮ้ยมันจะมายึดบีมันจะมายึดบีมีจะมายึดบีหนึ่งตัว
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
โอเคผมกำลังอ้อม C อ้อม C
B เคลียร์ B เคลียร์
หลังไอ้นี่ไงพี่
บนหัวรถถังเพื่อนเรา แตก
ยิงเลยเออเหลือจุด C เหลือจุด C เมทัศน์มาตั้งมาขึ้นฮอพี่เลย
เจ็บผมเจ็บหนักผมเจ็บหนัก
เมทัศน์จะเปล่า
ขอสักหน่อยเถอะวะ
แตก โอ้รถถังเอ้ยเอ้ยลูกซองลูกซอง
เฮ้ยเมทัศน์มาต้องมาช่วยพี่ละเมทัศน์ต้องมาช่วยพี่ละอันเนี้ย
บ้าน่ะ
โหเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เยอะเหรอเยอะเหรอโอเคโอเคโอเค
เอออย่างเยอะเลยคนเยอะมากรถถังไม่มีหรอก รถถังไม่มีหรอกแต่รถคนเยอะมาก
แล้วจุดสี่อ่ะผมอยู่กลางวงเลยนั่นน่ะ
เมทัศน์พี่มาแล้วพี่มาแล้ว โอ้โหเมทัศน์แตกชิบหายต่อหน้ากูเลย
โอ้โห
หัว สวยโอ้โหอัพ
คนเยอะมากอันเนี้ยต้องการพลปืนหนึ่ง
แตก
พี่มาดี
เฮ้ยไม่ตาย
พี่มาบีพี่มาจุดบี
ได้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 
ไม่ตาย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 บ้าน่ะทำไมเราทั้งคู่เป็นอมตะ เพราะมันยิงผมไม่โดนนี่หว่า
โอ้
ชิบหายละผมกระสุนหมด ผมยังยิงไอ้นี่ไม่ตาย
โอ้ย
เฮ้ยมันเปิดแฮกวะทำไมผมยิงไม่ตายอ่ะมันเป็นอมตะเลยพี่
ไปเลยไปเลย
ใครยึดบีวะ
จุดบีจุดบีมีคนวิ่งไปจุดบีมีคนวิ่งไป
เอา พี่พี่ไป
ได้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 โอเคโอเค
จุดบีมีคนวิ่งไป
ไปไปไป กลับลำแล้วไปเลย
โอเคจุด C กระหน่ำ C เลยกระหน่ำ
จุดซีกำลัง
C เลยเอ้ย APC ACP ACP
พี่พี่
เห็น
พี่ผมหันไม่ได้ผมหันนี้ไม่ได้
โอเคโอเคพี่กำลังถอยหลังไป โอ้
ทำไมผมโอ้โห
เฮ้ย อันนี้ฆ่าเราไม่ได้
เกิดบีเกิดบีเกิดบีด่วนๆเกิดบีด่วน
โอเคพี่กำลังไปหา
จุดบีมีรถถังเกิด ศัตรูกำลังขึ้นรถถัง
เฮ้ย ACP วะเชี่ย โดนทุกโอ้โหโดนทุกเม็ดกูบอกเลยโดนทุกเม็ดแตก
รถถังแตก ขอรถหน่อยครับพี่ไอ้เคลียร์ในนั้นหน่อยเคลียร์ด้านใน
กำลังเคลียร์ให้แป๊บหนึ่งกระสุนปืนร้อน ร้อยมัน cooldown ก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาอีกที
อ้าวพี่ไอ้ไปแล้ว
ไม่ปืนพี่ร้อนไง
เอ้า
ให้มัน reload กัน
ถังศัตรูขับมาทำคา
เยอะมากเยอะมากเอ้ยรถถังใครเนี่ยฝั่งเราเหรอ
ถังศัตรูรถถังศัตรูพี่มันอยู่ดีมันก็ขับเข้าฐานตัวเองอ่ะ
กูงงเลยเนี่ย
เป็นบ้าอะไรไม่รู้
ๆเฮ้ยไปจุดบีไปจุดบีมีคนกำลังจะไปยึด
โอเคกำลังไป
เอ๊ะจุดซีในพุ่มไม้นะมี
ระเบิดของ sniper ป่ะ
โอ้
เฮ้ยจุดบีกำลังจะมีคนไปยึดจริงๆ
เค
กดนิ้วแทบไหมแล้วเนี่ย
เฮ้ยรถถัง ข้าจะบุกให้ถึงนี่
แตก ตายไปหนึ่งตายแล้วตายแล้ว B เคลียร์ B เคลียร์
โอเค ผมเฝ้าไว้ดีกว่าไม่มีพวกชอบเนียน
โอเคแตกสองแตกสองอ้าวทำไมมันขึ้นหนึ่งวะกูได้ยินเสียงเอื้อใครวะโหฝั่งเราแม่งกระหน่ำยิงตายหาเยอะเลยนะดูจากชื่อแม่งสีฟ้าสีฟ้ารัวๆเลย
เวลาที่รถถังบุกแล้ว รถถังบุกแล้ว
รถถังฝั่งทน
เอาไปพี่ไปซีเลยไปซีเลย
ตูม
ทีมเรากำลังล้อมซี
เฮ้ยมีคนขับฮัมวี่มา แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไป
ฮัมวี่แตกแล้วพี่ยิงให้แล้ว
โอเคพี่ผมเอารถถังยึดแม่งเลย
<laughs> เออยิงเอ้าไม่โดนเฉยแต่ได้ damage โอเคได้ assist
โอเคศัตรูเอ้ยมีคนปาระเบิดควันผมยึดได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า C เคลียร์ C เคลียร์
เอ้ย A มีปัญหา
A
ว่ะ
A A A เป็นหา
จุด A มีปัญหาเดี๋ยวพี่ไปเช็คให้ นั่นไงว่าแล้ว
ระวังระวังระวังคนใช้มีด
เอ้ยเฮียเกือบชนกำแพงไงสัตว์ หุยเฮีย พีจีเฉียวหน้ากู โหแม่งกระหน่ำ ยิงกูเต็มเลยเฮีย โอ้ไม่ตายสักตัวเลยนะถ้าเป็น Battlefield กูตายไปนานเนี่ยโดนรัศมีเต็มๆขนาดนั้นน่ะ แม่งไม่ตาย
บ้าน่าตายยิงรถถังขนาดนี้เลยเหรอ
อือ อือ มัน damage ได้หมดอะพวก
มึงหล่อนเฮียอะไรเนี่ยรถถังเพื่อนมึงไอ้ชิบหาย
อือ แตกสาม
เคลียร์ หรือเปล่า
เรียบร้อยโอ้ย
ใช่ โอ้โห
เอา
แบบมีแต่ไฮไลท์ทั้งนั้นเลยอ่ะเล่นพอพี่ไออัดคลิปปุ๊บอะโอ้โหสกอร์ผม3,000
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมโอเค to be continue กันจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โหพี่ไอเราเพิ่งเข้าเราเพิ่งเจอด่าน small ด่านแรก